สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ปูจะมาทำเมนูกุ้งผัดไข่นะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ปูด้วยนะคะ ช่องปอมุกแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุบกระเทียมใส่กระทะเจียวให้หอมนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เอากุ้งใส่ กุ้งแม่ปูหมักใส่น้ำตาล แป้งข้าวโพด แล้วก็ผงรสดีนิดหน่อยนะคะ ก็คือคั่วให้มันสุกไปเรื่อยๆ คั่วให้มันสุกนะคะ พอกุ้งสุกแม่ปูก็เตรียมไข่นะคะ กุ้งกับไข่ใส่ตามปริมาณความต้องการนะคะ แม่ปูใส่ไข่สามฟอง กุ้ง 10 กว่าตัว เพราะว่าใส่กุ้งเยอะๆหน่อย เพราะว่าน้องเขาชอบทานกุ้งนะคะ กุ้งสุกแล้ว ต่อไปก็จะเตรียมไข่เทลงนะคะ คั่วไข่กับกุ้งไปเรื่อยๆนะคะ ให้สุก แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็โรยด้วยต้นหอมนะคะ ให้สีสันสวยงามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไข่คั่วกุ้ง เมนูดังในติ๊กต๊อก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ช่องปอมุกแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ